ถ้าป่าทางล้านไร่เขาโตเต็มที่เนี่ยนะฮะทางล้านไร่เนี่ยเขาจะสามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึงประมาณสี่ล้านตันต่อปีต่อปีนะฮะตลอดอายุป่า
ครับ
อันนั้นก็ผมว่าเป็นผลที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมนะฮะที่เราเข้าไปทำนอกนั้นเองเนี่ยในเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพที่กลับคืนมา
ครับ
ในผืนป่ามีมากนะครับแล้วก็ บางพื้นพื้นที่เนี่ย ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
นะฮะอย่างที่แม่อายเนี่ยเราปลูกไปไม้
แม่อายจังหวัด
เชียงราย
เชียงราย
ทางอบตเขาก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ว่าเป็นเชิงอนุรักษ์แล้วก็คุยเขาว่าน่าจะเป็นเชิงอนุรักษ์ไม่มีการสร้างรีสอร์ทไม่มีการอะไรเขาแค่ปรับพื้นที่ให้กางเต็นท์ดูได้เท่านั้นเองอันนั้นคือโครงการที่เราทำมาแล้ว
ครับ
เรียกว่าประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมอันนั้นคือปตท.ปลูกเองใช่ไหมฮะใช้เวลาแปดปีนะฮะกว่าจะสำเร็จนะฮะก็ป่าก็หลากหลายรูปแบบนะฮะป่าชายเลนก็มีนะครับก็ว่าไป
ครับ ครับ
มีการแจกกล้าไม้ไปทั่วประเทศเจ็ดสิบหกจังหวัดนะฮะจังหวัดละหมื่นกล้า
ครับ
ก็เจ็ดแสนหกนะฮะเรามีการลงพื้นที่ปลูกร่วมกับกับประชาชนเนี่ยในห้าจังหวัดหลักนะฮะในเมืองใหญ่เนี่ยเรามีเพิ่มขึ้นมาคือเรามีคาราวานแจกกล้าไม้
ครับ
เราก็ ใช้ต้นไม้เรียกว่าต้นไม้ดูดสารพิษ
ครับ
ซึ่งต้นไม้พวกนี้เนี่ยฮะจะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับต้องการแสงแดดไม่มาก
ครับ
แต่คุณสมบัติพิเศษคือดูดสารพิษได้อัตราค่อนข้างมาก
เอ๊ะต้นอะไรบ้างครับที่มีความสามารถที่จะดูดสารพิษได้บ้างเนี่ยครับท่านผู้ช่วย
ครับ ก็มีเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนใน
แหมชื่อก็ดี
นะฮะ ชื่อก็ดีนะฮะ
ครับ
เข็มริมแดงนะฮะหนวดปลาหมึกนะฮะประมาณเนี้ยสี่ห้าชนิดเพราะว่าโครงการปลูกป่าเดิมเนี่ยเราเข้าไปปลูกในป่าจริงๆนะฮะหายเข้าไปเลยในป่า
ครับ
นะฮะพนักงานปตทที่โครงการปลูกป่ากลับมาในออฟฟิศเนี่ยคนจำไม่ได้
ดำเลย
ดำมาเลยนะก็ อันนั้นคือทำสิ่งที่เราทำจริงก็แต่ว่าอันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าอยากจะเอาสิ่งที่เราทำเนี่ยมาให้คนได้ได้สัมผัสเข้าถึง
ครับ
นะฮะเราก็เลยมีการ สร้างเว็บที่เรียกว่า million trees for king dot com นะฮะให้สามารถปลูกต้นไม้ออนไลน์ได้นะฮะ
ครับ
แล้วก็เราก็จะ นำ record ที่การปลูกเนี่ยไปปลูกจริงในพื้นที่ที่เราไปปลูกนะครับ
อ่า คือคนเข้าร่วมถือว่าเป็นการปลูกต้นไม้ในระบบไซเบอร์
ครับ
แต่ปตท.ก็จะเอาไปปลูกให้จริงเลย
ครับครับครับ โครงการหนึ่งล้านกล้าถวายพ่อเนี่ย จุดประสงค์หลักเราคืออยากจะปลูกต้นไม้ในใจคนนะถ้าผมมองประเมินเนี่ย ก็เรียกว่าน่าจะประสบความสำเร็จ
เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวมจริงๆ
ครับ
สองก็คือว่าเป็นโครงการที่เต็มไปด้วยการมีส่วนร่วม
ใช่ครับครับ
เพราะฉะนั้นการดึงคนมามีส่วนร่วมเยอะมาก
ครับ
และสามก็คือสอดคล้องกับยุคที่โซเชียลมีเดีย มีอิทธิพลเยอะมากขึ้น
กำลังบูม ใช่ครับ
การระดมพลคนที่มีจิตอาสาที่มีความต้องการที่จะเป็นผู้ให้มาทำอะไรที่เป็นเรื่องเดียวกันมันก็มี Impact มากยิ่งขึ้นด้วย
ครับ
อย่างน้อยผมมองสามประเด็นนะฮะไม่รู้เป็น
ครับครับ
Key Success ของโครงการนี้หรือเปล่าครับท่านผู้ช่วย
ใช่ครับเพราะว่าอีกอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง
ครับ
โครงการเนี่ยเราก็ทำเพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นก็จะเป็นศูนย์รวมจิตใจ
นี่สำคัญที่สุด ครับ
คนไทยให้ให้อยากจะทำร่วมกันอยู่แล้วครับ
ครับครับ
ถ้าคุณคิดจะเอารถของคุณไปแลกสินเชื่อ และกำลังตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดี
แวะมาคุยกับเราก่อนตัดสินใจกับสินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทยได้เงินเร็วดอกเบี้ยต่ำ
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
โครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงเนี่ยจริงๆแล้วถ้าพูดกันลึกๆเนี่ยมันก็คือโครงการ ต่อยอดจากโครงการ ป่าหนึ่งล้านไร่นั่นแหละครับ
ครับ
โครงการใหญ่ของเราที่ว่าจะทำต่อเนื่องนี่นะฮะเราจะไปที่คนและจะไปที่ชุมชนและ
ครับ
นะฮะเพื่อให้เขาได้ รู้จักการบริหารทรัพยากรของเขา
เปลี่ยนจากป่าก็ target group ก็เป็นที่ตัวคนละ
ที่ตัวคนนะฮะแต่ก็แต่ก็ยังอยู่ที่ ชุมชนที่ห่างไกลหน่อยนะฮะไม่ใช่ชุมชนเมืองนะฮะเพราะเราเน้นอยากจะพัฒนา
ครับ อืม
ความเท่าเทียมกันด้วยแหละนะครับคอนเซ็ปต์หลักๆเราอยากจะเน้นเสริมสร้าง
ครับ อืม
แนวคิดภูมิปัญญามากกว่า
อืม
โดยน้อมน้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เพราะฉะนั้นโครงการนี้จะไม่ใช้เงินนำจะไม่บอกว่าท่านขาดเขื่อนไหมท่านขาดอะไรไหมเอาเงินไปสร้างไม่ใช่เราจะเข้าไปร่วมคิดกับชาวบ้าน
ครับ ครับ
ไปร่วมกันวิเคราะห์ จุดอ่อนจุดแข็งของเขานะฮะ
ครับ
วิเคราะห์เรื่องทรัพยากรที่เขามีอยู่
อืม
นะฮะแล้วถึงจะมาทำแผนพัฒนาชุมชนร่วมกับชาวบ้านซึ่งจริงๆแล้วในแต่ละชุมชนเนี่ยเขามีปรัชญา
อืม
มีเขาเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้านของเขาอยู่แล้วนะฮะจริงๆแล้ว
ครับ
เอ่อเขาเรียก wisdom ของแต่ละที่นี้
เป็นเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
ใช่ครับใช่ครับแต่ละที่นี้หลากหลายอยู่แล้วเมื่อได้โมเดลหรือว่าแนวทางในการพัฒนาถึงจะมาดูว่าอ่ะจะมาช่วยกันสร้างจะทำตรงไหน
ครับ ครับ ไม่ใช่เข้ามาแบบเศรษฐีน้ำมันเอาเงินมาให้แล้วไม่ใช่ไม่ใช่
ครับไม่ใช่ เพราะนั้นจะไม่ใช่ว่าแปดสิบสี่ตำบลของเราทุกตำบลต้องสร้างฝายหรือทุกตำบลต้องปลูกป่าเหมือนหมดไม่ใช่
ครับ อืม
แต่ละตำบลก็มีวิถีของตัวเอง
ครับ
และที่สำคัญนะฮะ ทำไมถึงแปดสิบสี่ตำบลก็เพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติแปดสิบสี่พรรษาในปีหน้าใช่ไหมฮะโครงการของเราเนี่ยเริ่มมาเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ครับ
เราจะเสร็จ ภายในปีหน้า
ครับ
แล้วก็ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะฮะทีนี้ถวายอะไร
ครับ
<laughs> คำถามคือถวายอะไรเอ่อก็คือเป็นองค์ความรู้ครับถวายองค์ความรู้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก่อนเราถอยมาเนี่ย ตำบลนั้นๆเขาจะมีศูนย์เรียนรู้ประจำตำบล
อืม
นะฮะเขามีเรียกว่าครัวเรือนอาสา
ครับ
ที่จะทำหน้าที่เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนบ้านว่าเอ๊ะดำรงวิถีชีวิตยังไงให้อยู่ได้อย่างยั่งยืน
เป็นครอบครัวตัวอย่าง
ครับเป็นครอบครัวตัวอย่างนะครับหวังไว้ว่า แปดสิบสี่ ตำบลนี้นะฮะก็จะเป็นตำบลต้นแบบให้กับตำบลอื่นๆที่จะ
เป็น
เข้ามาดูแล้วก็นำไปพัฒนาต่อ
ครับ เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นการพัฒนาคน
อืม ครับ เรื่องของรางวัลลูกโลกสีเขียวเห็นว่ามีการแจกรางวัลกันในงานด้วยใช่ไหม
ครับ ครับก็ได้มีการแจกรางวัลไปแล้วในวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับก็โครงการลูกโลกสีเขียวเป็นโครงการอันหนึ่งที่สำคัญนะฮะเพราะว่าเราจะมีการให้รางวัลให้กำลังใจนะฮะเชิดชูเกียรติกับ
ครับ อืม ครับ
คนหรือว่าชุมชนนะฮะที่เขาได้อุทิศตนในการดูแลทรัพยากรนะฮะแล้วก็ดูแลความหลากหลายทางชีวภาพดูแลป่าไม้นะครับ
ครับ
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเราจัดติดต่อกันมานะฮะปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะฮะ
สิบสองปีแล้ว
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ได้รับรางวัลเนี่ยก็จะภาคภูมิใจนะฮะแล้วก็สามารถกลับไป ต่อยอดนะฮะบอกต่อนะครับเชิญชวนให้ให้ผู้คนได้ช่วยกันดูแล
ครับ
สิ่งแวดล้อมดูแล ทรัพยากรของตนในในแต่ละท้องที่นะครับ
ครับเกณฑ์ในการตัดสินโดยภาพรวมสำหรับรางวัลลูกโลกสีเขียวเนี่ยเราให้ความสำคัญตรงจุดไหนมากที่สุดครับ
ครับ